ทุกคนเดี๋ยวเราจะเดินจาก บ้านสวนริมน้ำแอดปากช่องนะฮะเก็บภาพเดินไปประมาณสักกิโลกว่าๆไหมเขาบอกว่ามีร้านอาหารใต้ มาดูกันนะว่าร้านไหนนะฮะว่าเด็ดนะฮะเราไม่ไกลจากที่นี่มากประมาณเป็นกิโลแล้วกันจะเดินชมเมืองเช้าๆไปอย่างเงี้ยนะฮะ นี่ฮะเราก็เก็บบรรยากาศความทรงจำห้องสวยๆเลิศๆนอนแบบอากาศเย็นสบายนะฮะทุกคน นี่ฮะ กำลังเช้าดอกบัวกำลังบานแต่เช้าเห็นไหมฮะ นี่ฮะเดินลงไปแล้วนะครับทุกคน นี่คนยังไม่ตื่นกันเรามาแต่เช้าเลย อันนี้ชั้นล่างนะครับทุกคน นี่ฮะบรรยากาศ เลิศมากสวรรค์บนดินวิมานดินมากเลยนะฮะ นี่ครับทุกคน เป็น วิมานอยู่บนดิน ให้เราได้พักพิงพิง และนอนหลับไหล เลิศมากดูสิบรรยากาศทุกคน นะฮะ นี่ฮะทุกคน สวยมากบ้านสวนริมน้ำแอดปากช่องนะครับ เนี่ยครับ อ๋อนี่ต้นน้อยหน่าทำไมเขาบอกว่าปากช่องน้อยหน่าดีอ่ะพี่เพราะอะไร
อันนี้น้อยหน่าบ้านเนี่ยน้อยหน่า
ที่เขาบอกมีดังๆกันปากช่อง
เพชร อะไรอ่ะเขาเรียก
เพชรชมพูเพชรทับทิมอะไรน่ะเหรอ
ใช่
ทำไมถึงอ๋อมันเป็นพันธุ์ของมันใช่ไหม
ใช่ ลูกเบ้อเร่อเลยลูกเกือบโลก็มีลูกครึ่งโล
อ๋อ อ๋อโอ้ยหมาน่ารัก ลูกใหญ่เลยใช่ไหมตรงไหนแถวนี้ก็ปลูกที่ไหนบ้าง
หวานหวาน งานน้อยหน่าจะมีเดือนหน้านี่จ้ะสิ้นเดือนเนี้ยสิ้นเดือน
อ๋อเหรอมีที่ไหนฮะปาก
ที่เนี่ยแหละ
ตลาดตรงนี้เลย
ตรงทางขึ้นไปโคราช
อ๋อ
ออกไปตรงโรงงานตลาดมิตรภาพ
อ๋อแต่ว่าไม่ไกลจากนี้เนาะ
ไม่ไกล
แต่นี้มันไว้หน้าบ้านเนาะธรรมดา
น้อยหน่าบ้านอันนี้มันขึ้นลาละขึ้นไอ้นี่
อืมใช่เขาเรียกว่าอะไรนะเพี้ยเออใช่ใช่ใช่
เพี้ย จะเอาไปนี่กลับแล้วเหรอจ๊ะ
ใช่กลับแล้วจ้าเดี๋ยวไปเดินชมเมือง
เดินทางปลอดภัยนะจ๊ะ
ขอบคุณนะครับโชคดีครับ เสียดายเนาะอันนี้ธรรมชาติแสดงว่าไม่ได้ฉีดยาไง
ใช่อันนี้จะเก็บไปให้กระรอก
อ๋อ
กระรอกมันตกลงมาตุ๊บ
เพี้ยมันชอบน้อยหน่ามากอืม
ใช่เนี่ย
ครับ ทุกคนต้นกระทกรกดอกสวยมากเลยนะ ดอกกระทกรก นี่กระทกรกไทยไงฮะถ้าเป็น passion fruit กระทกรกฝรั่งลูกมันจะใหญ่ถูกไหมฮะ เนี่ยกินได้ทุกคน มีโรงเรียนด้วยทุกคน อุ๊ยดอกบานเย็นสวยมากเลยไม่ค่อยได้เห็นสีชมพูแบบนี้เนาะ อันนี้มะม่วงหาวมะนาวโหทุกคน อันนี้โรงเรียนเติมแสงไข ปากช่องวิทยาชื่อเพราะไหมโรงเรียนเติมแสงไข มีโรงเรียนวัฒนวิทยาด้วยนะโรงเรียนเยอะเนาะในนี้ตั้ง 2-3 โรงเรียนละใกล้ๆกันกับบ้านสวนริมน้ำแอดปากช่อง เนี่ยเช้าๆแม่ค้าก็ออกมาขายของกันเห็นไหมฮะเดินตรงไปจะเป็นถนนเทศบาล16นี่แหละนี่เส้นนี้เทศบาล16ซอย3จะไปอิ่มบุญนะฮะร้านอิ่มบุญใครชอบกินเจ นะฮะ ก็แวะไปได้ เนี่ยฮะทุกคนจะมีร้านอร่อยอร่อยนะฮะ ขายของนะฮะ มีรูปในหลวงอยู่ในบ้านด้วยแสดงว่าบ้านนี้เป็นมงคล อันนี้มีก๋วยเตี๋ยวเรือก๋วยตงก๋วยจั๊บทุกคนอ๋อตรงนั้นมันจะมีร้านยูคาเฟ่ อยู่ตรงนั้นนะฮะนี่เด็กๆจะเริ่มเรียนกันเริ่มหิวข้าวนะฮะหาของรับประทานฮะไอ้ตรงนี้มันจะมีก๋วยเตี๋ยว ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวสิข้าวหมกทุกคน ข้าวหมก ลุงอ๋อบังลุงบังข้าวหมกไก่เราเห็นตรงนี้ น่าสนใจมากเพราะข้าวหมกไก่ อร่อยอร่อยหายากอ่ะอยู่ไหนแล้ววะ จ้ะ เนี่ย ร้านข้าวหมกไก่ว่าอยู่ไหนอยู่ไหนข้าวหมกไก่ลุงบัง ก่อนจะถึงซอยไปร้านอิ่มบุญมีข้าวหมกไก่แล้วก็ก่อนจะถึงยูคาเฟ่สวัสดีค่ะหนูไปไหนกันลูก อ๋อเหรอเนี่ยพี่จะไปเนี่ยลุงบังข้าวหมกไก่ข้าวหมกไก่อร่อยย่าขอบคุณจ้าอยู่มอะไรแล้วคะม.1เองโชคดีนะลูกนะขยันเรียนนะจ๊ะ นี่ฮะไปข้าวหมกไก่ลุงบังนี่ไง ข้าวหมกไก่ลุงบังนี่ฮะ เจอแล้ว นี่ฮะ ตรงข้ามกับบ้านสมุนไพรซอยเทศบาล16นี่ไงข้าวหมกไก่ ทุกคนเราเจอแล้ว นี่อยู่ตรงนี้นะฮะเดินออกไปปากซอยก็ไม่กี่เมตรใช่ไหมฮะเลี้ยวขวาก็จะเป็นไปบ้านร้านอิ่มบุญจำได้ไหมเป็นร้านอาหารเจใหญ่อยู่ในสามโลกอร่อยมากแล้วก็ร้านยูคาเฟ่จะอยู่ซ้ายมือเนี่ยฮะแล้วก็เดินอีกนิดนึงก็ถึงแล้วก็เป็นถนนเส้นพาดอย่างนี้เลยทุกคนเดี๋ยวเราจะเดินไปซ้ายมือนะประมาณเขาบอกว่ามีร้านแกงใต้นะเราจะไปกินแกงใต้แต่ก่อนอื่นนะฮะข้าวหมกไก่นะฮะนี่เป็นของลุงบังเขาบอกดังมากอร่อยมากทุกคนน้ำจิ้มแซ่บมากทุกคนเนี่ยฮะ ว้ายตายแล้วดูสิทุกคนเนี่ยฮะซอยเทศบาล16นะฮะเข้าไปก็จะเป็นบ้านสวนริมน้ำแอดปากช่องวิวเลิศมากถูกไหมฮะนี่ฮะบรรยากาศเช้าๆเรามาแต่เช้าเลยทุกคน นะฮะอุ้ยดูสิบรรยากาศคึกคักทุกคนเดี๋ยวเรา โพสต์คลิปนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวจะยาวไปทุกคน เลิศนะปากช่องปากช่องอย่างที่บอกนะฮะ มีอะไรดีเขาบอกหินอ่อนหลากสีต้องจริงๆอยากเห็นเนาะหินอ่อนหลากสีเป็นยังไงบ้างอ่ะ เดี๋ยวเราคุยกับพี่เขาไหมเนาะฝากไป EP 1ก่อนนะ